สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับตอนนี้อารมณ์เสียเร็ว
ไม่ได้เล่น Roblox กันนานแล้วนะครับทุกคน วันนี้มากันเลยนะครับ อัปเดตใหม่ล่าสุด
อยู่ในอยู่ในด่านที่ชื่อว่าชูชูชาว
ชื่อด่านอะไรนะ
ชูชูชาว
ชื่อชาวโอเคครับ มาแล้วเราก็ไปกันเลยทุกคน นี่ยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย เฮ้ย โหวตตรงไหนดี โหวตสองครั้ง คืออะไร อะไร พี่กัสอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล เจอพี่กัสแล้วนะครับทุกคน
เออบ้านเป็นรางรถไฟอยู่ รถไฟที่ถูกยิง เป็น
นี่ไงมาแล้วทุกคน รถไฟนี่เป็นแมงมุม เฮ้ย น่ากลัวอะไรอย่างนี้ เอ้าพ่อเป็นรถไฟเลยเนี่ย พี่กัสล่ะ นี่มันเล่นยังไงด่านนี้ทุกคน
ว่ามาอยู่นี่
เจอแล้วนี่ไง พี่กัส
ว่า
แล้วทำไงทีนี้
แต่ก็ไล่คนอื่น
อ๋อต้องไล่จับคนเหรอ
ว่าแล้วฉันเห็นแล้ว
นี่แน่ นี่แน่
บอกให้นะถ้ามาทำไมฉันฉันทำไมไหน
นี่แน่เอา ไม่เห็นทำอะไรได้เลยทุกคน ยังไงดี พอกลายเป็น รถไฟไปแล้วนะครับทุกคน พี่กัสจะดูเหรอ เนี่ย แล้วฉันต้องทำยังไงกับรถไฟนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ซื้ออะไรอีก ไม่ได้ซื้อ
ซื้อ ซื้อคนเดียว
ฉันได้อะไรเยอะแยะเลยหมดเลย ไอ้นี่ดันมันไปเลยนี่ดันดันเห็นไหมล่ะ มันจะรถไฟมันมุมหรือเปล่านี่นี่ ฉันจะใช้ฟันเขมือบ ขอมีฟันทุกคน โอเค ออกไล่ล่ากันดีกว่าเรา แล้วเขามีเหรียญให้เก็บเลยนะเนี่ย เก็บเหรียญไหม ได้ไหม ดูฟันพ่อนะครับทุกคน เอาก็ไม่เห็นมันขยับฟันนี่แบบเนาะ ไม่เห็นมีผู้คนเลย ผู้คนไปไหนหมด
ไม่รู้ฉันคน ขอฉันตกใจ
ฉันเข้ามาทำไมในไร่ข้าวโพด มาหาข้าวโพดกินหรือไง ฉันก็จะเข้าไปในเฮ้ยมีกุญแจ เฮ้ย กุญแจสีน้ำเงินสีม่วงสีเขียว กุญแจยังไงอะ ต้องไปหาเหรอ การเป็นรถไฟแมงมุมก็ใช้ชีวิตยากลำบากเหมือนกันนะเนี่ย กุญแจ ภารกิจเราเหรอ ปีนได้ไหม ปีนไม่ได้ทุกคนแต่ว่าตรงทางรถไฟ มันมีเหรียญให้เก็บ คืออะไร เก็บไม่ได้ เก็บได้ โอเค เก็บเหรียญนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่กัดอยู่ไหนเนี่ย
เกิดก่อนโอ้โหข้าวออกมาแล้ว อืม
พี่กัดก็อยู่ในตัวพ่อนี่นะครับทุกคนเพราะว่าพ่อกินกัดเข้าไปแล้ว เอ้ยเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเฮ้ยเจอคนแล้วทุกคน ยี่สิบเหรียญโอเคครบแล้ว นะ เมื่อกี้คนวิ่งวิ่งอยู่ตรงนู้นแวบๆเจอแล้ว หมายค่าขมือบซะดีๆเจ้ามนุษย์ มาเลยฮ่าฉันอยู่นี่ไงนายเดินเดือดาอะไรตรงนั้น เฮ้ยวิ่งหนี จะวิ่งหนีไปไหน ให้ข้ากินซะดีๆ เฮ้ยวิ่งเร็วเกินไปหรือเปล่าตามไม่ทันอ่ะ เฮ้ย นี่ กุญแจสี เรียบร้อยเราได้กุญแจแล้วนะครับทุกคน เราก็ได้กุญแจมา กุญแจสีเอาหยิบยังไงล่ะ หยิบกุญแจไงเนี่ย
ตอนนี้ฉันสามารถวิ่งหนีพ่อนะ
แล้วหยิบกุญแจได้ไงเนี่ย หยิบไม่ได้เหรอ เข้ามานี่ก็จะมีรถ แล้วก็มี อะไรเนี่ย โอ้มีปืนด้วยเหรอในนี้ อ๋อเราสามารถโดนยิงได้นะครับทุกคน
แต่ตอนนี้ฉันกำลังดูพ่ออยู่
มีคนแอบดูเราอยู่นะครับทุกคน อ๋อกุญแจเราก็ได้แล้วเนี่ย
พ่อมีขี่ผี
อืม
มา พ่อมีกี่สี
หืม
พ่อมีกี่สีแล้วพ่อ แล้วพ่อด้วย
มีกี่สีคือ
กุญแจมีกี่สี
กุญแจมี กุญแจสีฟ้าสีม่วงสีเขียว ต้องเปิดเป็น
ว่า
สีม่วงสีเขียวสีเหลือง แล้วฉันต้องทำอะไรอีกเนี่ย เฮ้ยเจอคนเจอผู้คน ไม่รู้ละกินก่อนละ ฉันไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น เจอแล้วมาค่ะ
พี่ได้ยินเสียงพ่อเลย
กินซะดีๆมา นี่ เจอแล้วทุกคน หนีไม่พ้นหรอกนะ เป็นเหยื่อของข้าซะดีๆน้อยเหยื่อข้าซะดีๆ เฮ้ยตามไม่ทันนะ ทุกคน อ๋อโดนจับ เอ้า โดนจับทุกคน รถไฟจับพ่อ เฮ้ย ออกได้ออกได้อยู่เอ้าออกไม่ได้ เอายังไงอะ เฮ้ยจะฆ่าฉันนะ จะฆ่าฉันฉันไม่ใช่คนเลวร้ายอย่างนั้นเอ้า เอ้า นี่ไง โจมตีคนได้แตกแล้วหนึ่งเอ้าหลุดออกมาแล้วทุกคน
พ่อไม่ได้สงสัยพี่ออกัสพี่ก็ไม่ได้ด่าพ่อแล้วพ่อจะกินรถทำไม
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะพ่อหิวไงหิว แล้ว แล้วหยิบกุญแจยังไง
หิวก็ไปกินหิวก็ไปกินคนอื่นสิ
ก็เนี่ยพ่อหากินคนอื่นอยู่เนี่ย ผมจะไม่มีวันกำจัดข้าได้หรอก ยังไงวะเนี่ย นาฬิกา
พี่ก็บอกพ่อว่าพ่อเป็นคนดี และเลยพ่อต้องกินเขาด้วย
ยังไงวะเนี่ย ต้องทำยังไงวะเนี่ยพ่อไม่เข้าใจว่าต้องเล่นยังไงนะเนี่ย ทุกคนต้องเล่นยังไงอ่ะ เจอคนแล้ว ไม่รู้ละกินไว้ก่อนละ จะไปไหนจับมนุษย์ เจอแล้วทุกคน เขมือบเลยนะ เขมือบคนนี้แหละก็
พ่อ พ่อครับ
ครับลูกครับลูก
เขาเป็นเบคอนเขาเป็นเพื่อนเมียวครับ
คนนี้เหรอ
เขาเป็นเพื่อนเมียวครับ
โอเคก็ได้นี่ทำไม่ใช่พี่ออกัสขอร้องไว้นะ
ถ้าเปิดถ้า เออถ้าใครเป็นเบคอนถ้าใครเป็นเบคอนหนึ่งครั้ง ชนะตาย
โอเค
แล้วบอกว่าคนไหนเป็นเบคอน แล้วบอกว่าคนไหนไม่ใช่เบคอน เออถ้านายแดกเจ้าเบคอนนายก็ชนะแล้ว กินมันเลย
กินตอนไหน
แอบอยู่หลังต้นไม้
ตรงไหนอะ
ใกล้ใกล้ ใกล้ๆแคมป์
ใกล้ๆแคมป์หลังต้นไม้เหรอ มีเหยื่อแอบอยู่อย่างนั้นเหรอ ฉันพร้อมที่จะไปทำร้ายแล้วนะนี่ไง กางเต็นท์นอนกันอยู่ใช่ไหม หมายข้ากินซะดีๆเจ้าพวกมนุษย์ทั้งหลายอยู่ไหน
เพราะระวังนะเขาสามารถยิงพ่อได้
ได้เลยเขาอยู่ในบ้านแล้ว ตามหาคนในบ้านก็ไม่มีใครอยู่
นึกหมดเวลา
เฮ้ยเนี่ย เออ สรุปว่า ฉันตายใช่ไหมหรือยังไง
พ่อตาย
เออ ยังไงทุกคนเล่นยังไงอ่ะไม่เข้าใจเลยด่านนี้อ่ะพ่อก็เล่นมั่วๆเลยเนี่ย โอ้ใครใครเคยเล่นหรืออะไรมาบอกกันด้วยนะคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าเล่นยังไงนะทุกคน ไม่รู้ว่าเล่นยังไงเลยเนี่ย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะทุกคน มั่วมากเลยบ๊ายบายก่อนพี่กัส
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสิ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน
คนหล่อ
อันนี้มั่วๆเลยมั่วๆไปเลยเนี่ยอันนี้